ผมว่าเรื่องของเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องของปากท้องของประชาชนนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของ ค่าครองชีพที่สูงขึ้นมาจากหลายๆปัจจัยไม่ว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยหรือว่าเรื่องของปัญหาเรื่องราคาน้ำมัน นะครับผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มากไม่มี solution ใด solution หนึ่ง ที่จะสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้นะครับผมว่าต้องเริ่มต้นจากผู้นำก่อน นะครับการที่เราจะเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไปในเร็วๆนี้ผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทย เราต้องการผู้นำที่เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจกล้าตัดสินใจ ต้องกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องถูกใจเสมอไป ผู้นำที่จะต้องกล้าที่จะต้องออกนโยบายที่จะเอาประชาชนเป็นที่ตั้งถ้าเกิด ไม่มีการกล้าตัดสินใจ ที่เด็ดขาด นะครับเราก็จะตกเหว มามาถึงจุดที่ว่าเราเราเราต้องมีการกล้าตัดสินใจต้องกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับไม่ว่าจะการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ตามทีปัญหาความเหลื่อมล้ำก็เป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยต้องให้ต้องให้ความมั่นใจกับประชาชนว่า สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิศาสตร์ที่สำคัญของโลกนะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่ไม่ใช่ ขนาดที่เล็กแล้วก็ไม่ขนาดที่ใหญ่ เราเองไม่ได้ใหญ่พอที่เราจะอยู่ได้ด้วยตัวเราเองผู้นำคนต่อไปเนี่ยผมว่าต้องเป็นผู้นำที่กล้าที่จะเดินออกไปสู่เวทีโลกนะครับเพราะช่วงเวลาหกปีหรือแปดปีที่ผ่านมานี้เนี่ย ผู้นำของเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ นำประเทศไทยไปมีจุดยืน ในในเวทีโลกเลยระยะสั้นนี่นะครับผมก็หวังว่า เราก็เข้าสู่ฤดูท่องเที่ยวแล้วนะครับท่องท่องเที่ยวก็ยังเป็นเป็น คอมโพเนนต์สำคัญของของ จี ดี พี ไทยนะครับหลายๆประเทศในโลกก็เริ่มเปิดอย่างเต็มที่แล้วการที่เราจะต้องมีความพร้อม ไม่ว่าจะในแง่ของสายการบินที่บินเข้ามาหรือว่าระบบในการที่จะเข้ามาในประเทศที่ได้รวดเร็วรัดกุมปลอดภัย ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้นะครับส่วนระยะกลางเนี่ยผมก็ต้องกลับไปเรื่องเลือกตั้งใหม่เหมือนเดิมเพราะว่าเพราะว่าเราจะเข้าสู่ระบบ โหมดของการเลือกตั้งแล้วประชาชนทุกคนเนี่ยควรมาใช้สิทธิ์ถ้าเกิดผลเลือกตั้งออกมาไงก็ต้องยอมรับแล้วก็อยู่ไปนะครับ